ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่ 140 วันนี้บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายนะครับช่างร้อนแรงนะครับเป็นวันที่ 14 วันที่ 2 ที่ทาง DSI และเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาตรวจค้น ขณะนี้รอบๆตัวผมนะครับมีสำนักข่าวมี หลายช่องเลยนะครับมาเพื่อที่จะถ่ายทอดสด บรรยากาศกำลังตึงเครียดขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้ ผู้สื่อข่าวได้หยุดการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องวัดพระธรรมกาย ท่านผบ.ตร.ก็ให้ท่านศรีวราได้หยุดให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีของวัดพระธรรมกาย เรื่องราวดูทีท่าเหมือนกำลังจะสงบแต่ในความสงบนั้นอาจจะมีคลื่นใต้น้ำอยู่ ผมก็เลยเอะใจแปลกใจว่าวันนี้ทำไมนักข่าวถึงได้มากันทุกสำนักมากันที่หน้าวัดพระธรรมกายแถมยังเอารถโมบายสำหรับถ่ายทอดสดมาก็เลยแปลกใจได้มาถามนักข่าวแต่ว่าได้รับการยืนยันว่าไม่มีอะไรวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่อง สำนักข่าวช่องหนึ่งซึ่ง ยืนยันแล้วก็ได้ดำเนินการ เกี่ยวกับคดีต่างๆของวัดพระธรรมกายมาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ นั่นก็คือช่องทีนิวของคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมโดยมีคุณยุคนนะครับเป็นหัวหอกในการจัดรายการและตอนนี้ก็ได้มาจัดรายการที่ช่อง Bright TV ได้มีการวิเคราะห์ได้มีการ แจกแจงข่าวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายมาอย่างต่อเนื่อง จะออกมาแนวไหนยังไงก็พี่น้องสาธุชนก็คงจะตัดสินได้นะครับตั้งแต่เป็นช่องทีนิวของตัวเองจนมาอยู่ที่ค่ายใหม่นะครับเช้าขึ้นมาวันนี้ผมได้ดูการวิเคราะห์ข่าวของค่ายทีนิวเกี่ยวกับเรื่องของที่มีชายคนหนึ่งบอกว่าได้รับจ้างให้โกนหัวได้รับเงินค่าจ้าง 1,000 บาท ซึ่งตอนแรกทีนิวเนี่ยเมื่อวานก็ออกข่าวมาในลักษณะที่ว่าเป็นแหล่งข่าวและขอปกปิดใบหน้า ไม่อยากให้แหล่งข่าวเป็นอันตรายก็เลยให้ถ่ายเฉพาะด้านหลังและก็มีคุณยุคนสัมภาษณ์ คำสัมภาษณ์ก็เป็นไปในแนวว่าผู้ชายคนนี้อยากจะได้เงินมีคนมาจ้างให้โกนหัว 1,000 บาทแล้วก็ระบุว่า จ้างโดยวัดพระธรรมกายนะครับในเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้ เมื่อคืนก็ดูว่าแหล่งข่าวคนนี้น่าจะเป็นคนทั่วไปหรือเป็นชาวบ้าน แต่ปรากฏว่าเช้าขึ้นมาทางทีนิวก็ออกมาเปิดว่ายอมรับ ว่าแหล่งข่าวคนนี้คือตากล้อง ของทีนิว ไงมันเป็นอย่างนี้ และเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ในขณะที่ผู้สื่อข่าว ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์อื่นสำนัก ค่ายอื่นเขาก็รับไม่ได้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่การทำงานของค่ายทีนิวกันเยอะมากพอสมควรว่า มีจรรยาบรรณหรือเปล่า เลอะเทอะไปหรือเปล่าทำนองนี้นะครับ ผมก็อยากให้สังคมอยากให้สาธุชนทั่วไปอยากให้วิญญูชนที่มีใจเป็นธรรมได้ตัดสินการทำหน้าที่ของค่ายทีนิว ว่าการทำหน้าที่ของสื่อค่ายนี้ ทำด้วยความสุจริตใจในฐานะสื่อทำด้วยความ บริสุทธิ์ไม่มีอคติมา ครอบงำไม่มีอะไรมาชี้นำต่อวัดพระธรรมกายอยากให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายโดยให้สังคมตัดสินว่าสิ่งที่ค่ายทีนิวโดยคุณยุคนหรือคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมกำลัง เกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเนี่ย ว่าเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาในฐานะสื่อเหมือนกับค่ายอื่นๆที่ได้มาทำข่าวหรือเปล่า หรือ มันไม่ใช่ อยากจะให้สังคมช่วยตัดสินหน่อยนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้สำหรับตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ